ขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนที่กำลังรับชมทุกท่านกับผมอาตมาภาพขออนุญาตแนะนำพุทธอุทยานนครสวรรค์ธรรมเจติยธรรมนุบำรุงพุทธศาสตร์น้อมนมัสการพระพุทธศรีสัพพัญญูสู่แหล่งเรียนรู้อุดมธรรมพระพุทธศาสนาโดยคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์พุทธอุทยานนครสวรรค์เกิดจากทานเจตนาทั้ง3การคือบุพเจตนาเจตนาก่อนดำเนินการเพื่อสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์สร้างวัดในพระพุทธศาสนาและสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดมุญจนะเจตนาเจตนาในขณะดำเนินการโดยคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชนได้ก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์4ส่วนงานคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ตามเจตนารมณ์ของคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์วัดภัทรสิทธารามตามเจตนารมณ์ของเจ้าภาพถวายที่ดินพุทธมณฑลจังหวัดนครสวรรค์ตามเจตนารมณ์ของมติมหาเถรสมาคมและมติรัฐมนตรีและสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ตามเจตนารมณ์ของคณะสงฆ์อปราปรเจตนาเจตนาหลังดำเนินการเป็นผลบุญอานิสงส์แห่งการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยกุศลและจิตที่ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ได้ร่วมปัตตานุโมทนามัย ในฐานะบารมีดังมีรายละเอียดต่อไปนี้
กราบนมัสการกราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกราบขอบพระคุณท่านมหาให้ธรรมเมธีที่ได้บอกเล่าเรื่องราวการพัฒนาของพุทธอุทยานนครสวรรค์รวมทั้งคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์3ประการอันประกอบด้วยเจตนาก่อนดำเนินการเจตนาขณะดำเนินการและเจตนาหลังดำเนินการแต่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวกว้างๆเพียงสังเขปเท่านั้นวันนี้กระผมและคณะได้รับความเมตตาจากพระเทพปริยัติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงรองอธิการบดีวิทยาเขตนครสวรรค์และประธานโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และองค์พระศรีสัพพัญญู ท่านที่สองคือพระครูศรีสุธรรมนิวิทย์กรรมการพุทธอุทยานนครสวรรค์และท่านสุดท้ายท่านพลตรีสุวิทย์แม้นเหมือนกรรมการพุทธอุทยานนครสวรรค์ครับท่านผู้ชมครับการพัฒนาการพุทธอุทยานนครสวรรค์นั้นมีความเป็นมามีเรื่องราวที่น่าสนใจ น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ผมได้อ่านประวัติรายงานทำความเข้าใจกับพัฒนาการของพุทธอุทยานนครสวรรค์ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก ซึ่งเป็นที่ทุ่งว่างเปล่าเนื้อที่มากกว่า 300 ไร่ ตั้งแต่เริ่มขุดดินถมดินจนกระทั่งก่อให้เกิดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ซึ่งมีการศึกษา มีนิสิตนักศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งหลายรุ่นแล้ว เกิดขึ้นได้อย่างไรในจากพื้นที่ซึ่งว่างเปล่า เกิดวัดภัทรสิทธารามในพื้นที่แห่งนี้และที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็มีองค์พระพุทธศรีสัพพัญญูเกิดขึ้นที่นี่ ท่านผู้ชมครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้นำที่เข้มแข็ง ไม่มีผู้ที่กล้าฝัน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ และกล้าลงมือทำครับ ผมทราบจากประวัตินะครับ พระเดชพระคุณประธานโครงการก่อสร้างพระเทพปริยัติเมธีนั้นเนี่ยได้ตัดสินใจรับผิดชอบภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ ทั้งที่ในขณะนั้นท่านเองก็เป็นพระหนุ่มที่มีอาวุโสไม่มากนัก แต่ท่านคิดฝันและกล้าลงมือทำเชื่อว่าท่านต้องมีแรงบันดาลใจที่จะรับภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ วันนี้ท่านเมตตามานั่งอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้ว ประเด็นแรกประการแรก ผมขออนุญาตสอบถามให้ท่านได้เล่าเรื่องราวถึงแรงบันดาลใจแนวคิด หรือจะเรียกว่าจินตนาการของท่านที่มีความประสงค์ที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาบนผืนแผ่นดินไทยอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ของเรา และเกิดมีคุณค่าเป็นอเนกอนันต์ต่อแผ่นดินเกิด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวด จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีอุดมการณ์ไม่มีความคิด ไม่มีจินตนาการ และไม่มีแรงบันดาลใจ ผมขอกราบนมัสการกราบเรียนท่านเดชพระคุณได้กรุณาเล่าให้พวกเราฟังถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยครับท่านครับ
หลังจากที่ได้รับบริจาคถวายที่ดิน เนื้อที่300กว่าไร่เศษแล้วนั้นมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างจึงทำให้ต้องมารับผิดชอบกล้าคิดกล้าทำกล้าหาญชันชัยรับงานใหญ่ขนาดนี้ทั้งนี้ก็อยากจะขอเจริญพรให้ทุกท่านได้ทราบว่าโดยฐานะรูปของอาตมานั้นในฐานะที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนคุณพ่อเสียเมื่ออายุได้3 ขวบเหลือแต่คุณโยมแม่แล้วก็โยมพี่สาว เพียง3ท่านกับตัวอาตมาก็อยู่ในฐานะที่ยากจนท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ชัดว่าในสมัยเด็กนั้นอาตมาเรียนหนังสือก็ต้องไปอยู่วัดนะเป็นเด็กวัดเรียนหนังสือ ก็อยู่กันในเขตวัดเป็นเด็กวัดทานข้าววัดอยู่วัดนอนวัดจนกระทั่งจบประถม7ก็ด้วยความยากจนที่ต้องไปอยู่วัดเรียนหนังสือกับอยู่กับวัดอย่างเงี้ยมันทำให้อาตมาเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจว่าหลังจากที่เราเกิดในครอบครัวที่ยากจนแล้วถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเส้นทางอื่นๆไปเรียนต่อเหมือนเพื่อนๆหรือคนอื่นๆได้แต่อาตมาก็เลือกทางเดินชีวิตโดยการศึกษาในเพศบรรพชิตก็ได้บวชบรรพชาเป็นสามเณรบวชสมบทเป็นพระพุทธศาสนาจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ก็ด้วยอาศัยพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็น เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นแรงบันดาลใจให้อาตมานั้นได้ศึกษาเรียนรู้จนมีความรู้ระดับหนึ่งจึงมารับในตำแหน่งในทางการปกครองการบริหารและก็มารับ บริหารจัดการดำเนินการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และองค์พระพุทธศรีสัพพัญญูดังที่ท่านเพ็ญโยได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้อาตมาก็จะขอเล่าความเป็นมาโดยสังเขปนิดหนึ่งว่าในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานโมลีอดีตเจ้าวาดวัดนครสวรรค์พระรามหลวงอดีตรองเจ้าพระสี่ท่านได้ดำริปรารภริเริ่มว่าจะจัดการศึกษาและปริญญาตรีให้กับพระหนุ่มเณรน้อยพระสงฆ์สามเณรแต่เจตนารมณ์พ่อนั้นยังไม่บรรลุสำเร็จผลเนื่องจากว่าหลวงพ่อนั้นได้ถึงแก่มรณภาพไปก่อนอาตมาในฐานะเป็นลูกศิษย์ฐานะเป็นผู้ดูแลวัดวารามนครสวรรค์แทนจากหลวงพ่อเลยก็สานเจตนารมณ์ของหลวงพ่อพระเทพยานโมลีในครั้งนั้นสมัยนั้นซึ่งได้มีมติจากการประชุมคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์เห็นชอบร่วมกับหลวงพ่อพระเทพยานโมลีให้เปิดการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นมาหลังจากนั้นก็ได้ทำหนังสือถึงมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยส่วนกลางยืนยันที่จะเปิดการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นมาและได้เปิดได้เมื่อปีพ.ศ. 2540 ในปีนั้นเป็นศูนย์การศึกษาวัดนครสวรรค์นะสังกัดในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยพระบรมราชูปถัมภ์ในสมัยนั้นหลังจากนั้นก็มีนิสิตมาสมัครเรียนเพิ่มมากขึ้นเมื่อเรามีการจัดการสอนเพิ่มหลักสูตรมากขึ้นนิสิตนักศึกษาก็มาเรียนเพิ่มมากขึ้นบริเวณวัดนครสวรรค์ก็มีเพียงพอเมื่อมีเพียงพอต่อการจัดการศึกษาให้ความอำนวยความสุขให้กับนิสิตนักศึกษาทั้งหลายเลยก็ปรึกษาโยมแม่วณีสุสมบูรณ์ซึ่งเป็นโยมแม่บุญธรรมของอาตมาในฐานะเป็นอุบาสิกาใหญ่ของวัดนครสวรรค์ด้วยว่าอยากจะได้ที่ประมาณสัก300ไร่เศษเพื่อที่จะมาสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ขึ้นมาต่อจากนั้นโยมแม่วณีสุสมบูรณ์พร้อมนิเตียประเสริฐสุสมบูรณ์เนี่ย สองสามีภรรยาก็ประสานไปที่ตระกูลพระประสิทธิ์คือคุณนงรักพระประสิทธิ์พร้อมด้วยบุตรธิดาก็ถวายที่ดินดังกล่าวหลังจากนั้นนะหลังจากถวายที่ดังกล่าวแล้วทางคณะสงฆ์จังหวัดก็ดีมหาวิทยาลัยก็ดีก็ได้ดำเนินการหลังจากนั้นก็คือมอบหมายให้กับที่ดินจังหวัดนั้นไปรังวัดสำรวจตรวจสอบออกโฉนดที่ดินได้ก็ไม่เต็มแปลงทั้ง300กว่าไร่ได้ประมาณ100กว่าไร่เศษแล้วก็หลังจากนั้นคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ก็พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพวกประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมดำเนินการที่จะก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ซึ่งประกอบไปด้วย 1 วัดพระสิทธารามซึ่งเป็นเจตนาเดิมของคุณวิสารพระประสิทธิ์ผู้มีเจตนาเดิมจะสร้างวัดอยู่แล้วแต่ก็ได้ถึงแก่ชีวิตก่อนจึงไม่สำเร็จผลในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อมาตระกูลพระประสิทธิ์ก็ได้ดำเนินการสร้างจนแล้วเสร็จในสมัยที่คณะกรรมการผู้บริหารสวรรค์เนี่ยได้ดำเนินก่อสร้างวัดหลังจากนั้นก็ได้สร้าง พุทธมณฑลประจำจังหวัดนครสวรรค์สร้างสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์สร้างองค์พุทธศรีสัพพัญญูพระประธานพุทธอุทยานนครสวรรค์ดังที่ท่านทั้งหลายได้ชมอยู่ในขณะนี้หรือที่ผ่านมาก็ตามทีและที่สำคัญก็คือได้สร้างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ขึ้นมาทั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าว่าอาตมามุ่งมั่นตั้งใจว่าจะสร้างชีวิตพระเณรพระหนุ่มเณรน้อยลูกไทยหลานไทยให้มีอนาคตที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีของชาติได้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของแผ่นดินได้นั้นต้องด้วยการศึกษาจึงมุ่งมั่นทุ่มเทสร้างอาคารสถานที่เพื่อรองรับให้กับลูกไทยหลานไทยพระหนุ่มเณรน้อยที่มีความเหลื่อมล้ำด้วยโอกาสทางการศึกษาให้มีโอกาสถ้าเราให้โอกาสแก่พระเณรลูกไทยหลานไทยเหล่านั้นได้รับการศึกษาตรงนี้ได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสังคมต่อแผ่นดินต่อประเทศชาติจึงได้ร่วมด้วยช่วยกันเสียสละโดยเริ่มต้นจากการมีใจใช้ปัญญาเสียสละอดทนกตัญญูรักมั่นสถาบันรักมั่นสถาบันพระศาสนารักมั่นสถาบันชาติรักมั่นสถาบันมหากษัตริย์อย่างเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นจึงเกิดแรงบันดาลใจแรงจูงใจให้ดำเนินการตรงนี้ได้สำเร็จมาระดับหนึ่งดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้จ้ะ เป็นประเด็นที่ถูกต้องมากอาตมาได้พูดในตอนต้นแล้วว่าอาตมานั้นมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างพระหนุ่มเณรน้อยสร้างลูกไทยหลานไทยให้มีชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงพัฒนาสถาพรมีอนาคตที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมประเทศชาติด้วยการศึกษาดังนั้นจึงได้มุ่งเน้นไปที่การศึกษาที่ว่าจะทำพัฒนาในส่วนใดก็ตามทีวัดก็ดีพุทธมณฑลก็ดีองค์พระใหญ่ก็ดีหรือในส่วนอื่นๆที่อยู่ในพุทธอุทยานนครสวรรค์ก็ดีเราจะพัฒนาอะไรนั้นเราต้องอาศัยการศึกษาคือองค์ความรู้ด้านวิชาการและด้านปฏิบัติการที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่บรรลุเป้าหมายหรือสำเร็จผลได้ แน่นอนที่สุดคือคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์รวมทั้ง 15 อำเภอเนี่ยได้มีใจเป็นหนึ่งเดียวพร้อมที่จะใช้พุทธอุทยานนครสวรรค์นี้ให้เกิดเป็นสาธารณประโยชน์สูงสุด
ครับผม
ต่อพี่น้องประชาชนถ้าประชาชนทั้งในจังหวัดนครและจังหวัดทั่วไปในสถานที่ของเรา300กว่าไร่นี้ยังมีแก้มลิงเก็บกักน้ำไว้ประมาณ 1.6 ล้านลูกบาศก์เมตร
อืมครับ
รองรับว่าไม่ใช่ว่าเราเก็บไว้ขายนะท่านประโยชน์นะ
ครับผมครับ
เราเก็บไว้ให้บริการกับพี่น้องประชาชนชุมชนหมู่บ้านใกล้เคียงนะใครมาใช้ใช้ได้เลย
ครับ
บางครั้งก็จะมีรถดับเพลิงเขาเอามาใช้เราก็ไม่หวง เราใช้ประโยชน์ร่วมกันถือว่าที่เราทำนี้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นสาธารณประโยชน์ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากจะมีแก้มลิงบรรจุน้ำได้1,600,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วเนี่ยเรายังมีบำเพ็ญอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ติดผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะที่ต้องไปรักษาเรียกว่าเตียงสนามเนี่ยของเราก็ให้ใช้อาคารสถานที่องค์พระใหญ่ได้แหละชั้นล่าง บรรจุเตียงได้ประมาณ360เตียงใช้มาเป็นเวลานานแล้วเราก็ไม่ได้เก็บค่าโน่นนี่ความบริการค่านั่นนะค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เก็บเราช่วยกัน
ก็ขอเจริญพร ตามที่อาตมาได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการให้เป็นคณะกรรมการฝ่ายการเงินของโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และพระพุทธศรีสัพพัญญูนั้นอาตมาพร้อมด้วยคณะกรรมการก็ได้มีการเปิดบัญชีโดยมีบัญชีให้ผู้บริจาคเราพูดอย่างนี้ก่อนว่างบประมาณในการมาก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์พื้นที่ตั้ง300กว่าไร่เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากงบแผ่นดินอีกส่วนหนึ่งมาจากงบบริจาคทั้งสองส่วนเนี่ยเราก็จะจัดการให้เป็นระบบก็คืองบส่วนที่เป็นงบแผ่นดินนั้นเราก็ใช้บัญชีอีกหนึ่งชุดส่วนงบบริจาคนั้นเราก็ใช้บัญชีของงบบริจาคในการจัดการเพื่อที่จะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นเวลาที่ทำงบแล้วงบดุลประจำปีที่จะต้องเสนอจะต้องสรุปให้แต่ละปีแล้วก็ใช้บัญชีงบแผ่นดินนั้นชุดหนึ่งเป็นผู้ที่ดำเนินการอีกชุดหนึ่งก็คืองบบริจาคเนี่ยงบบริจาคเราก็ทำงบเหมือนกับงบแผ่นดินนั่นแหละ โดยใช้อาศัยพรบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมาเป็นแนวในการดำมันเป็นแนวในการดำเนินการ เมื่อเราบริหารที่เราจัดการ ก่อสร้างหรือในการที่เราพัฒนาเกิดขึ้นมามันก็มีที่ว่ามีอุปสรรคมีคนร้องเรียนบ้างอะไรบ้าง ก็เลยที่ว่าเงินที่บริจาคมานั้นได้ไปทำประโยชน์หรือว่าไปใกล้สร้างในพุทธอุทยานหรือไม่ ตอนนี้เพื่อที่จะกำจัดเรียกว่าป้องกันข้อครหาอย่างนี้ทางคณะกรรมการโครงสร้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนั้นจึงได้จัดสร้างบริษัทที่ได้มีการใบรับรองเป็นผู้มีใบอนุญาตในการรับรอง ผลในการตรวจสอบบัญชี ได้มาตรวจสอบตั้งแต่เริ่มก่อสร้างมาเลยตั้งแต่ปี 2548 49 มาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ทำก็เรียกว่าทำเป็นปัจจุบันแล้ว โดยที่ให้บริษัทที่ได้รับอนุญาตในการ ตรวจสอบในการตรวจสอบบัญชีนั้นมาดำเนินการในฝ่ายที่เงินบริจาคทั้งหมดที่เข้าบัญชีของพุทธอุทยานนครสวรรค์จึงทำให้ปัจจุบันนี้เป็นปัจจุบันแล้วก็สามารถที่จะให้เกิดความสบายใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านนั้นได้บริจาคมานั้นเราสร้างพุทธอุทยานจริงๆเพื่อที่จะเป็นก็เรียกว่าทรัพย์สินของแผ่นดิน อนาคตต่อไปของตรงนี้เป็นของชาวนครสวรรค์อย่างแน่นอนและของประเทศไทยทั้งหมดเจริญพรจ้ะ
โครงการพุทธอุทยานนครสวรรค์นั้นเป็นโครงการที่สำคัญเป็นโครงการใหญ่เพราะเราจะต้อง สร้างสถานที่ถึง4แห่งลงในพื้นที่325ไร่ที่ได้รับมอบมานี้ก็พบว่าการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันนี้เรามีปัญหาหลายประการปัญหาเรื่องแรกคือจะต้องใช้ที่ดินนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดตามโครงการที่ได้ตั้งไว้ก็พบว่าที่ดินแห่งนี้เป็นที่ดินอยู่ในเขตหวงห้ามของพระราชกฤษฎีกาทหารที่มีกรมธนารักษ์และกองทัพบกเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ก็ต้องดำเนินการให้ที่ดินเหล่านี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อในการใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตปัญหาต่อมาก็คือเรื่องของการบริหารและดำเนินการต่องบประมาณที่ได้รับซึ่งท่านพระครูศรีได้นำเรียนไปแล้วว่างบประมาณนั้นเราได้มา2ทางคือจากส่วนทางราชการโดยตรงและจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาในหลายๆส่วนให้เข้ามาเราจะต้องบริหารงบประมาณนี้ให้เป็นไปโดยถูกต้องโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ซึ่งก็ได้รับทราบจากพระครูศรีไปแล้วปัญหาอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการก่อสร้างพระพุทธศรีสัพพัญญูซึ่งองค์เป็นพระองค์ใหญ่ เป็นประธานแห่งพุทธอุทยานแห่งนี้ให้มีความมั่นคงแข็งแรงสวยงามและสง่างามตามแบบที่พระเดชพระคุณได้ตั้งกิจในการเตรียมการไว้ซึ่งเป็นมหาบันตังเหล่านี้ก็คงด้วยเป็นพระบารมีของพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเมธีได้มีจิตตั้งมั่นจึงทำให้สิ่งต่างๆนั้นได้รับการช่วยเหลือดูแลสนับสนุนและเกื้อกูลจากส่วนงานตลอดจนภาคเอกชนภาครัฐเข้ามาช่วยกันในการแก้ปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงจนกระทั่งเป็นความสง่างามเราได้ดำเนินการนี้อย่างดียิ่งผมขอย้ำว่าเราได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากหน่วยงานและส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นให้ดำเนินการได้จนบรรลุถึงปัจจุบันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะสำคัญคือปัญหาของสังคมแม้ว่าการก่อสร้างพุทธอุทยานเราจะมีพระพุทธรูปพระศรีสัพพยูองค์ใหญ่เพื่อเป็นศักดิ์เป็นศรีเป็นที่สักการะบูชาของชาวนครสวรรค์และสาธุชนทั่วไปและเพื่อจะเป็นพยานหลักฐานที่มั่นคงต่อชาติต่อพุทธศาสนาของเราก็ตามเราได้ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการศึกษาของพระภิกษุสามเณรตามที่ท่านพระเจ้าคุณได้เมตตานำเรียนไปแล้วนั้นก็ตามแต่ก็มีประชาชนในบางคนบางส่วนเกิดความไม่เข้าใจว่าเราได้สร้างสิ่งเหล่านั้นนั้นเพื่อประโยชน์อะไรอย่างไรก็ได้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ได้เกิดไปออกการศึกษาติดต่อกันเป็นทางลบต่อ การดำเนินการของพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเมธีและโครงการของพุทธอุทยานของเรานี้มากพอสมควรแต่ผมคิดว่าจากความศักดิ์สิทธิ์ของพระศรีสัพพยูที่เราได้จัดสร้างขึ้นในขณะนี้อย่างสวยงามแล้วบุญบารมีของพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเมธีซึ่งได้มีจิตมั่นที่จะต้องสร้างตามที่ท่านได้นำเรียนไปแล้วและความรักความสามัคคีของประชาชนคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจนสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณได้มอบว่าการแก้ปัญหานี้เราจะถือหลักของพุทธศาสนาคือหลักของธรรมะมาเป็นสำคัญการทำความเข้าใจการเสียสละความอดทนและมีเมตตาให้กับผู้ที่ไม่เข้าใจเหล่านั้นซึ่งในปัจจุบันสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้จางหายไปลบเลือนไปหมดแล้วซึ่งขณะนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวนครสวรรค์ทุกคน
ความเป็นมาของเรื่องพระนามพระสทก็ดี แล้วก็ทรงมีพระเมตตาตั้งชื่อนะตั้งชื่อพระพุทธศรีสัพพัญญูก็ดี ที่พระองค์ทรงพระราชานุญาต ทรงตั้งชื่อให้นะก็ถือว่ามันมีความเป็นมาก็คือเนื่องจากว่า ในพื้นที่ดังกล่าว300กว่าไร่นี้เราจะต้องกล่าวถึงบุคคลสำคัญหลายๆส่วนก็คือ 1 คุณนายนงรักษ์ ภัทรประสิทธิ์พร้อมด้วยครอบครัวที่ถวายที่ดินดังกล่าว300กว่าไร่เศษ 2 ก็คือโยมแม่มณีโยมเตประเสริฐสุขสมบูรณ์ซึ่งเป็นโยมพ่อโยมแม่บุญธรรมของอาตมาเนี่ยเป็นผู้ประสานให้ได้ที่ดังกล่าวนี้300กว่าไร่เพื่อสานเจตนารมณ์ของคุณวิสารพระประสิทธิ์ซึ่งเป็นสามีของคุณนายนงรักษ์ประสิทธิ์นั้นได้ประรภไว้จะสร้างวัดก็ได้สำเร็จหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องขอโมทนาขอบคุณทางที่ดินจังหวัดในสมัยนั้นคือท่านพิโยตโกเมศเป็นเจ้าที่ดินจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ต่อมาหลังจากนั้นก็ได้มีอาจารย์มนตรีเจียมปัญญารัตน์นะได้มาเป็นผู้วางมาตรแผนให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนสร้างวัดสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดกลางพระพุทธศรีสัพพัญญูองค์พระใหญ่รวมไปถึงสถานศึกษาก็คือวิทยาเขตนครสวรรค์ปัจจุบันนี้ก็ได้หลักวิชาความรู้ได้ความเมตตาจากอาจารย์มนตรีเจียมปัญญารัตน์สถาปนิกระดับ10นี้แหละได้มาวางวัตถุแผนให้ต่อจากนั้นก็ยังมีคณะของคุณโอภาสพรพิบูลนะพร้อมด้วยวิศวกร04จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาร่วมด้วยช่วยกันต่อมาแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือคุณวรพจน์ศรีวโรภาสเนี่ยหลานแสงมีทักที่ท่านได้สนับสนุนเรื่องงบประมาณจำนวนมากให้มาทดลองจ่ายในการบริหารจัดการก่อสร้างจนแล้วเสร็จเห็นปัจจุบันนี้เป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นที่มาที่ไปของความเป็นมาของอุทยานในส่วนดังกล่าวดังนั้นหลังจากที่ดำเนินการก่อนจะเปิดตัวหรือเปิดทำการก่อสร้างนั้นก็ได้รับพระเมตตา พระเมตตาจากองค์สมเด็จพระเทพเนี่ย ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่พุทธอุทยานนครสวรรค์ทั้งที่ไม่มีอาคารก่อสร้างอะไรเลยก็พระองค์นั้นก็ทรงพระเมตตาเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการวางศิลาฤกษ์สร้างหอประชุมเฉลิมพระเกียรติเพราะฉะนั้นโครงการเราทั้งหมดนี้คณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจด้วยความจงรักภักดีโดยเฉพาะหนึ่งทำเพื่อตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทนคุณสังคมและสองเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในสมัยนั้นก็จึงมีการต่อเนื่องเกี่ยวเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดณเวลานี้ทางพุทธอุทยานนครสวรรค์โดยคณะกรรมการพุทธอุทยานนครสวรรค์นั้นก็มีความจงรักภักดีที่จะมุ่งมั่นสร้างให้สำเร็จให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์และทั่วราชอาณาจักรจ้ะ
จากความร่วมมือร่วมใจด้วยแรงบันดาลใจตั้งมั่นไฟศรัทธาเพื่อเป็นแนวทางในการสืบทอดเจตนารมณ์ในการสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ให้เป็นอุทยานแห่งนวัตกรรมของชาวพุทธ อุทยานที่นำนวัตกรรมมาสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อความมั่นคงของศาสนาและสร้างสัมมาอาชีพแก่ชาวพุทธและจะเป็นศูนย์รวมของวิชาความรู้วิชาเลี้ยงชีพวิชาธรรมปฏิบัติเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะทางพุทธศาสนาในเขตภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนจะเกิดประโยชน์โสตผลแก่พุทธศาสนาการคณะสงฆ์สังคมประเทศไทยและประชาชนโดยส่วนรวมสืบต่อไป